คำว่ารักฉันไหมคิดถึงฉันไหมนะครับการขอโทษหนูจะไม่ทำแล้วค่ะโอเคอันนี้การบ้านสั่งรักนะ คุณอย่าถามแฟนของคุณว่ารักฉันไหม อย่าถามเขาว่าคิดถึงฉันไหม แต่จงทำให้เขาบอกรักคุณเองจงทำให้เขาบอกคิดถึงคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องถาม เมื่อไหร่ที่ผิดห้ามขอโทษ <laughs> ขอโทษค่ะนะครับแน่นอนครับความสัมพันธ์นี้จะไม่ work ในอนาคตเพราะเขาจะมองคุณไม่ใช่คนรักแล้วเขามองคุณเป็น under ทั้งที่ความรักคือมันต้อง win-win ทั้งสองฝ่าย นะครับสามอย่างนี้นะครับห้ามทำนะคำถามที่ถามว่ารักฉันไหมคิดถึงฉันไหมหรือ คุณขอโทษนะครับแต่มันมีวิธีการนะครับเวลาที่สมมุติเราผิดเนี่ยนะครับคุณห้ามขอโทษเด็ดขาดย้ำไว้ก่อนเลยนะถ้าไม่อยากให้ความสัมพันธ์อันนี้เสื่อมลงเสื่อมลงในท้ายที่สุดแล้วอย่าขอโทษ ให้คุณยืนกรานว่าไม่ผิดแต่ว่าให้รู้ในใจโอเคครั้งหน้ากูไม่ทำนะ <laughs> ครั้งหน้านี่กูไม่เอาแล้วกูรู้ว่ากูผิดนะแต่อย่าขอโทษยืนกรานไว้ นะหาวิธีการแก้ตัวยังไงก็ได้นะ แต่อย่าขอโทษนะครับสามอย่างนี้ห้ามทำถ้าอยากให้ความรักยืนยาว นะครับนะ